นี่คือ DJI Ronin RS 5 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มีอะไรเด็ดๆ มีฟังก์ชันอะไรใหม่ๆบ้าง ไปดูกันครับ DJI Ronin RS 5 ครับ คือกิมบอลรุ่นใหม่ที่เน้นความเบา รองรับน้ำหนักกล้องได้ถึง 3 กิโลกรัม แต่น้ำหนักตัวนั้นแค่ 1.5 กิโลกรัมครับ เดินถ่ายกันได้ทั้งวันครับ ไม่มีล้าแน่นอน หัวใจของ RS5 ตัวนี้นะครับ คือ Intelligent Tracking ครับ เลือกวัตถุได้ง่ายๆ แค่แตะที่หน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นคน รถ สัตว์ หรือวัตถุอะไรก็ตามครับ ที่ขวางหน้าอยู่ แตะ track ได้เลยครับ แตะครั้งเดียวเดินถ่ายกันได้ยาวๆครับ เดี๋ยวกิมบอลเขาจะทำหน้าที่ tracking เองครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะกลัวหลุดเฟรมครับ การ balance นั้นทำได้ง่ายขึ้นมาก ๆ ครับ ปรับได้ครบทุกแกน ทั้งหน้าหลัง Tilt Roll และ Pan บวกกับ Teflon Interlayer ที่ช่วยให้การปรับนั้นลื่น เนียน ไม่ฝืด อันเนี้ยดีจริง ๆ ครับ แม้ในสภาพอากาศที่หนาวจะจัดๆมือชา ก็ยังตั้ง balance ได้แบบง่ายดายครับ RS5 มาพร้อมกับ Automatic Lock ครบทุกแกนครับ เปิดเครื่องแกนปลดอัตโนมัติ ปิดเครื่องแกนล็อกทันที หยิบใช้เร็ว เก็บง่ายสะดวกสุดๆครับ หน้าจอทัชสกรีนขนาด 1.8 นิ้ว ดูง่ายใช้งานไว ด้ามจับเป็นแบบ Electronic Control Handheld Handle มีครบทั้ง Joystick M Key ปุ่ม Record และ Trigger ทุกอย่างควบคุมได้ด้วยมือเดียว รองรับบลูทูธชัตเตอร์ใช้ได้กับ Sony Canon Nikon Panasonic และ Fujifilm บอกเลยว่าการเชื่อมต่อบลูทูธนั้นเชื่อมต่อได้เร็วมาก ๆ และที่สำคัญครับ ขาดไม่ได้เลยฟังก์ชันนี้มี Quick Release ในตัว สลับจากการถ่ายแนวนอนมาถ่ายเป็นแนวตั้ง ได้แบบรวดเร็วทันใจครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้สูงสุดถึง 14 ชั่วโมง รองรับ 65 วัตต์ fast charge ชาร์จเต็มประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ถ่ายกันยาวๆ ไม่ต้องกลัวแบตหมดครับ ในสภาพอากาศที่หนาวจะจัดหิมะหนักๆ แบบนี้ครับ เดินถ่ายก็ยาก วิ่งก็ลำบาก และทุกการเคลื่อนไหวภาพต้องนิ่ง นี่คือ DJI Ronin RS5